เฮ้ย คว้าเข้าไปยังไม่โดน
เดี๋ยว
มาตี
ดูพี่
ร้องไห้เหรอร้องไห้เหรอกูไม่โอนแล้วกูตบแม่เดี๋ยวกูไม่แข่งแม่งเลย
ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวกูแทงแม่งไอ้สัตว์
มาแล้วถอดแว่นแล้วด้วยมาแล้ว
หุบมึง แต่ที่กูสนคือมึงไม่ทำหาอะไรเลย
ไม่มีหา
ไม่หาด้วย
ไม่ทำหาอะไรเลย
ถ้าฟ้าเสียตัวหยิบได้ค่ะ
อุ้ยอุ้ยถ้าซ้ำจะบอก
แล้วมันอะไรต่อ
ขอบังหน้า
งงไม่ไก่ตัก
ไม่ใช่ แล้ว
เฮ้ยลูกชิมผมให้พี่หยิบเลยหยิบดิ
ตัวไม่รอด
ให้พี่เลย
เป็นอะไร เป็นอะไรเหรอ
ผิดคีย์นะ
ตัวก็ไม่หลอน แต่ทำไมรู้สึกป่วย ใครจะตอบได้